ซึ่งบัญญาย่าเองเนี่ยเขาก็บอกว่าตัวเขาเองนั้นเนี่ยเริ่มต้นด้วยจาก Ducati แล้วเขาก็อยากจะจบนะฮะในการงานอาชีพของเขาใน MotoGP กับ Ducati ซึ่งนั่นก็เข้าใจได้นะว่าคนอิตาลีเนี่ยก็อยากจะอยู่กับค่ายอิตาลีไม่อยากที่จะย้ายค่ายไปค่ายอื่นอะไรประมาณนี้นั่นเองนะฮะ ทางด้านของบัญญาย่าเขาบอกว่าแน่นอนฮะตอนนี้เนี่ยทางด้านของทีมงานเนี่ยก็ทำงานอย่างหนักรวมไปถึงวิศวกรด้วยนะเพื่อจะมีการปรับรถให้เข้ากับสไตล์การขับขี่ของเขาแต่บัญญาย่าเขาบอกว่ามันไม่ง่ายเลยนะที่จะทำแบบนั้นเนี่ยมันก็ต้องค่อยๆปรับไปและณตอนนี้เนี่ยตัวเขาเองเนี่ยก็เชื่อมั่นเหมือนกันนะเชื่อมั่นในตัวเองแล้วก็ศักยภาพของตัวเองเนี่ยที่อยากจะกลับมาชนะคว้าชัยชนะได้อีกครั้งหนึ่งนะครับนั่นก็เป็นคำพูดของบัญญาย่าซึ่งบัญญาย่าเขาบอกว่าณตอนนี้ตัวเขาเองเนี่ยก็พยายามปรับตัวแล้วก็ยังไม่อยากจะพูดถึงเรื่องปีหน้าหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ในวันข้างหน้านะฮะเขาบอกว่ามันยังเร็วไปณตอนนี้เนี่ยเขาก็อยากที่จะแบบว่าโฟกัสณตรงนี้ให้มันดีที่สุดพยายามที่อยากที่จะทำให้มันได้อะไรประมาณนี้ครับและถ้าเกิดทำไม่ได้เนี่ยตัวเขาเนี่ยก็จะพยายามต่อไปอะไรประมาณนี้นั่นเองนะสำหรับบัญญาย่า และการที่มาร์คมาร์เกซเองเนี่ยคว้าแชมป์ MotoGP ปี 2025 ได้ที่ญี่ปุ่นเองเนี่ยบัญญาย่าเขาบอกว่าแสดงความยินดีกับมาร์คด้วยนะฮะถึงแม้ว่าเราอาจจะเห็นว่าทั้งสองคนนี้ครับไม่ว่าจะเป็นเปโก้กับมาร์คเองเนี่ยไม่ค่อยได้พูดกันนะแต่ทางด้านของบัญญาย่าเองเขาบอกว่าความสัมพันธ์ของเขานั้นกับมาร์คมาร์เกซเนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่ดีและก็ยอดเยี่ยมมากๆซึ่งบัญญาย่าก็ชมมาร์คมาร์เกซเขาก็บอกว่ามาร์คมาร์เกซเนี่ยตอนนี้เนี่ยเป็นนักแข่งนะที่เก่งที่สุดใน MotoGP ณตอนนี้ ซึ่งถ้าเกิดให้เปรียบเทียบกับวาเลนติโน รอสซี่เนี่ยบัญญาย่าเขาบอกว่าทั้งสองเนี่ยคนนี้เป็นนักแข่งที่แข็งแกร่งและเก่งที่สุดใน MotoGP ซึ่งตัวเขาเองเนี่ยก็อยากจะเรียนรู้นะฮะวิธีที่สองคนนี้เนี่ยทำได้เอามาปรับใช้กับตัวเขาณตอนนี้ นั่นก็เป็นคำพูดนะครับของฟรานเชสโก บัญญาย่า